คลิปนี้ครูติ๊กอยากจะแนะนำวิธีการออกแบบตัวอักษรสวยๆด้วย Font Studio ใน Canva นะครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเก้านาฬิกา กับช่องให้สาระความรู้เทคโนโลยีและการแบ่งปันนำเสนอในรูปแบบที่ง่ายง่าย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กอยากจะแนะนำวิธีการออกแบบตัวอักษรสวยๆด้วย Font Studio ใน Canva นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาฟอนต์สวยๆที่เอาไว้สำหรับในการพาดหัวข้อข่าวต่างๆ หรือทำ headline หรือทำโปสเตอร์นะครับทำป้ายโฆษณา รวมไปถึงงาน present ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและสวยงามนะครับ ต้องมานี่เลย Font Studio ใน Canva นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ สร้างมาเพื่อเสริมงานของเราให้ออกแบบได้ดูสวยงามและแปลกตานั่นเองนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการออกแบบตัวอักษรหรือฟอนต์สวยๆด้วย Font Studio กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับในช่องค้นหาตรงนี้เราก็พิมพ์เลยว่า Canva นะครับนี่มาแล้วนะครับ Canva นะครับก็คลิกเข้าไปด้านบนนี้นะครับ สำหรับท่านที่เคยใช้แล้วนะครับ ก็ เปิดเข้ามาเขาก็จะเข้าหน้าล็อกอินให้เราเลย ดูสังเกตจากตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาใช้หน้านี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกงานเราที่ต้องการนะครับผมก็ลองมาสร้างตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก เนื้อหางานเราสมมุติผมต้องการ เอาไปใส่ present ก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะได้หน้าเปล่าๆขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ในครั้งนี้นะครับผมก็จะขอแนะนำในส่วนของฟอนต์ใช่ไหมครับเราก็ ไปเลือกตรงนี้ได้เลยเลื่อนลงมาข้างล่างนี่เขียนว่าแอปนะครับนี่แอปนะครับที่เขียนว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับหรือแอปเฉยๆเนี่ยก็คลิกตรงแอปเนี่ยนะครับ จากนั้นในช่องค้นหาของแอปเนี่ยนะครับเราก็พิมพ์เลยคำว่า Font Studio นะครับนี่พอเราพิมพ์คำว่าฟอนต์ลงไปนะครับก็ก็จะมีเลือกอยู่สองตัวคือ Font Frame กับ Font Studio นะครับในคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำในส่วนของ Font Studio ก่อนนะครับก็คลิก Font Studio เลยครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาคลิกเลือกที่ Font Studio ตรงนี้ได้เลยนะครับ เอฟ เอส ตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยครับฟอนต์ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับสำหรับท่านใดที่ใช้แบบฟรีหรือแบบ อ่า education นะครับ ก็จะใช้ในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นที่เขียนว่าพรีเมียมตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าพรีเมียมตรงนี้ก็จะใช้ได้เฉพาะอ่าโปรที่เป็นพรีเมียมนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆมีอักษรเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ฟรีนะครับ เราก็ลองเลื่อนลงมาดูกันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าอันไหนที่เป็นพรีเมียมเราก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากใช้เราก็อ่าไปสมัครแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับนี่ นะครับเลื่อนลงมานะครับ ประมาณนี้มีเยอะแยะเลยนะครับฟอนต์เนี่ยนะครับอ่าสมมุติว่าเรา เลือกบนๆเพราะว่ามันฟรีอ่าสมมุติผมต้องการฟอนต์แบบนี้ก็คลิกเลือกเลยนี่ก็จะได้เป็น color ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมี ช่องสำหรับควบคุมข้อความอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับทีนี้เรามาดูอันแรกนะครับที่ช่องเขียนว่า text ตรงนี้นะครับเราก็สามารถแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับลงไปจากคำว่า color เนี่ยนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นข้อความของเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นชื่อผมบ้างนะครับนี่ฮะพอเปลี่ยนปั๊บมันก็จะขึ้นเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับผมใช้เป็นณรงค์ฤทธิ์ตรงนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็ เป็น font setting นะครับอ่าเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาฟอนต์แบบไหนนะครับฟอนต์ในที่นี้ก็คือรูปลักษณะตัวอักษรนั่นเองนะครับเราควรจะเลือกตัวอักษรที่หนาๆนะครับเพราะในฟอนต์ที่เราเลือกมาเนี่ย นะครับ อ่าเลือกหนาๆนะนะครับอ่าเลือกนี่ครับ เราก็ถ้าเป็นพรีเมียมตรงนี้นะครับก็จะเลือกไม่ได้นะครับเราก็ไปเลือกอ่าสมมติผมเลือกอันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือตัวฟอนต์นะครับอันนี้ก็คือจัดกึ่งกลาง นะครับก็เหมือน Word นะครับส่วนอันนี้ก็คลิกเข้าไปดูเป็นปุ่ม control นะครับเป็น อ่า นะครับเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออกของตัวอักษรนะครับนี่ให้ชิดๆกันก็ได้หรือจะห่างออกก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็เลือกเอาให้ชิดๆประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนอันที่สองนะครับนี่ อันที่สองก็เป็นบรรทัดนั่นเองนะครับอันนี้เรามีบรรทัดเดียวเลยมองไม่เห็นนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสไตล์อ่าตัวเอียงก็กดตรงนี้นะครับอ่าตัวธรรมดาตรงนี้นะครับนี่อันนี้ในส่วนของ อ่าการ อ่า setting ตัวอักษรนะครับต่อมาอ่า letter fill นะครับคืออะไรลองคลิกเข้าไปดูนะครับอ่าปรับปรุงตรงนี้อ่าต้องอัปเกรดก่อนถึงจะใช้งานได้ในส่วนนี้นะครับ อ่าเราทีนี้เรามาดู outline นะครับลองไปดูอันนี้ก็คืออะไรลองเลื่อนดูนะครับนี่ อ่าสีที่ออกไปนั่นเองเห็นไหมครับอ่าสีที่อ่าสะท้อนออกไปหรือแรงเงาออกไปนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับเราก็ปรับแต่งได้อย่างนี้นะครับ อ่าหรือถ้าปรับแต่งแล้วไม่ถูกใจก็อ่า delete layer ออกไปนี่ครับไม่ใช้นะครับ อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ add to design ได้เลยตรงนี้นะครับ เราก็ add to design เข้ามา นี่ เนี่ยครับ ฟอนต์ก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ นี่เราก็สามารถ ยืดหดขยายได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อมันกว้างใหญ่ไปแล้วก็ยืดมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการยืดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เราก็มาใส่ใน background เรา เราก็ไปเลือก background สวยๆมานะครับ อ่า เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานฟอนต์ได้แล้วนะครับ อ่า นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวฟอนต์มันสีขาวนี้เรามองไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลือกตัวนี้ ไปเลือกที่องค์ประกอบตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า background นะครับ นี่ผม background อ่า background นี่ นี่เราก็เลือก background ก็คลิกเลือก background นะครับ ก็จะมี background เยอะแยะมานะครับ เราก็ลองเลือกสักอันหนึ่งนะครับสมมุติผมเลือกอันนี้ นี่นะครับ ก็จัดวางอย่างนี้นะครับ นะครับ ยืดไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปจัดตำแหน่งซะนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างตัวอักษรนั่นเองนะครับ นี่นะครับทำให้ตัวอักษรเราสวยขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ อ่า โดดเด่นขึ้นมาเลย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็จัดวางเพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับ การใช้ในส่วนของ Font Studio นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ เพียงไปที่คำว่าแอปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปพิมพ์ในส่วนค้นหาตรงนี้ว่า Font Studio นะครับ ก็จะได้มาเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานี่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่า ตอนนี้เราเลือกฟอนต์ตรงนี้อยู่ เราสามารถเปลี่ยนแปลงฟอนต์ได้นะครับ ลองเป็นคำว่า blank ก็ได้นี่ จะเป็นนี่นะตรงนี้ก็จะเป็นข้อความนี้ก็ add เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เราก็สามารถสร้าง ฟอนต์ที่สวยงามไม่เหมือนใครได้นะครับ แล้วก็เราไปตกแต่ง Presentation ของเรานะครับ หรือจะไปตกแต่งเป็นในส่วนของการ์ดต่างๆได้นะครับ วิดีโอต่างๆได้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ มีทั้งแบบฟรีที่ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีแบบที่แบบว่าต้องสมัครเป็นแพ็กเกจนะครับ เป็นพรีเมียมก่อนถึงจะใช้ได้นะครับ นี่ฟอนต์พวกนี้นะครับ มีเยอะแยะเลยสวยๆนะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์ที่สวยๆเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะมาแก้ไขสีตรงนี้ได้อีกนะครับนะสมมุติว่าเรายังไม่ชอบสีที่เป็นอยู่นี้นะครับ เราก็เพียงคลิกเข้าไปนะครับ นี่คลิกเข้าไปตรงสีดูด้านบนนะครับ ที่อยู่โหมดสีตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดสีใหม่นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไปโหมดสีทางเย็นอ่านี่เป็นโหมดสีทางร้อนอ่าสีม่วงนะครับ แล้วก็มีโหมดสีเลือกเยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นสีฟ้านี่นะครับ เห็นไหมครับอ่าเลือกได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ปรับสีได้ตามต้องการของเราได้อีกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวข้างล่างนี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถปรับสีใหม่ได้นะครับ นี่เป็นสีตามที่เราต้องการก็ได้ นะครับ นี่นะครับ นะ เราสามารถปรับได้ง่ายมากใน Canva เนี่ยนะครับ เพียงเราลองขยับนิดขยับหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ งานของเราก็จะออกมาแบบเลิศหรูและแล้วก็สวยงามได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กราฟิกอะไรมากมายนะครับ ขยายเข้าขยายออกเนี่ยนะครับ ก็ลองมาใช้งานกันดูในส่วนของ Font Studio นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ครับ และนั่นก็เป็นการออกแบบตัวอักษรสวยๆด้วย Font Studio ใน Canva นะครับเพียงเราแค่พิมพ์ตัวอักษรหรือข้อความตามที่เราต้องการลงไปในช่อง Text นะครับ แล้วก็ปรับแต่งตามความต้องการของเราเลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ฟอนต์ออกมาที่สวยงามและแปลกใหม่ และดูเป็นมืออาชีพด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะครับ เราสามารถทำตัวอักษรหรือทำฟอนต์ตรงนี้นะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้งานไม่ว่าจะเป็นทำ Presentation ทำหัวคลิป หรือทำ Headline ต่างๆ ได้หมดเลยสวยงามนะครับ ก็อยากจะแนะนำสำหรับแอปพลิเคชันดีๆ ที่อยู่ใน Canva เช่น Font Studio เนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
ใจัได้
บ
ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย เทคโนโลยีกับชีวิตประจำวัน